สู่บัลลังก์ของตัวเอง ลักษณะทางกายภาพและพฤติกรรมโดยรวม ไม่ว่าจะเป็นอาพาโทซอรัสหรือบรอนโตซอรัส ทั้งคู่ล้วนเป็นซอโรพอดขนาดใหญ่ ที่มีความยาวประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด เมตร และหนักประมาณ สิบหกถึงยี่สิบสอง ตัน พวกมันมีคอยาว หางยาวคล้ายแส้ และลำตัวที่ใหญ่โต เท้าที่แข็งแรงเป็นรูปเสาสี่ข้าง รองรับน้ำหนักมหาศาลไว้ ใบหน้าของพวกมันค่อนข้างทู่ และมีฟันรูปทรงคล้ายสปาตูล่า ที่เหมาะสำหรับการเด็ดใบไม้จากพืชพันธุ์ที่อุดมสมบูรณ์ในยุคจูราสสิก ความแข็งแรงและการป้องกันตัวจากผู้ล่า ด้วยขนาดที่ใหญ่โตมโหฬารทำให้ไดโนเสาร์เหล่านี้เป็นเป้าหมายที่ยากลำบากสำหรับนักล่าอย่างอัลโลซอรัส ถึงแม้ว่านักล่าอาจจะโจมตีลูกไดโนเสาร์หรือตัวที่อ่อนแอได้ แต่ไดโนเสาร์ซอโรพอดเต็มวัย ถือเป็นปราการที่แข็งแกร่งที่สุดในห่วงโซ่อาหารของยุคจูราสสิก พวกมันอาจใช้ขนาดและพลังของตัวเองในการป้องกันตัว เช่น การใช้หางที่ยาวและหนักฟาดใส่ผู้ล่าอย่างรุนแรง การอยู่รวมกันเป็นฝูงยังเป็นกลยุทธ์สำคัญที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัย เพราะจำนวนที่มากจะช่วยลดโอกาสที่แต่ละตัวจะตกเป็นเหยื่อ และยังสามารถร่วมกันขับไล่นักล่าได้ สเตโกซอรัส เกราะและอาวุธแห่งการป้องกัน ท่ามกลางยักษ์ใหญ่คอยาว และนักล่าฟันคม มีไดโนเสาร์กินพืชอีกชนิดหนึ่ง ที่โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่แปลกตา และกลไกการป้องกันตัวอันเป็นเอกลักษณ์ นั่นคือสเตโกซอรัส ซึ่งแปลว่า กิ้งก่าหลังคา หรือกิ้งก่ามีเกราะ มีชีวิตอยู่ในช่วงปลายยุคจูราสสิกในอเมริกาเหนือและยุโรป ลักษณะทางกายภาพ สเตโกซอรัสมีความยาวประมาณ เก้า เมตร และสูงประมาณ สี่ เมตรที่ระดับสะโพก น้ำหนักราว ห้า ตัน สิ่งที่ทำให้สเตโกซอรัสเป็นที่รู้จักมากที่สุด คือแผ่นกระดูกขนาดใหญ่รูปสามเหลี่ยม ที่เรียงตัวเป็นสองแถวสลับกันตามแนวกระดูกสันหลัง จากคอไปจนถึงกลางหลัง และหนามแหลมคมสี่อันที่ปลายหาง ซึ่งเป็นอาวุธหลักในการป้องกันตัว นอกจากนี้มันยังมีหัวที่ค่อนข้างเล็กเมื่อเทียบกับขนาดลำตัว และมีสมองที่เล็กมาก ซึ่งทำให้ถูกนำไปเปรียบเทียบในเชิงขำขันอยู่บ่อยครั้ง หน้าที่ของแผ่นกระดูก นักบรรพชีวิทยาได้ถกเถียงกันมานานหลายทศวรรษเกี่ยวกับหน้าที่ที่แท้จริงของแผ่นกระดูกบนหลังสเตโกซอรัส มีหลายทฤษฎีที่เป็นไปได้ การควบคุมอุณหภูมิ แผ่นกระดูกมีหลอดเลือดจำนวนมากไหลผ่าน ทำให้พวกมันสามารถระบายความร้อนออกจากร่างกายเมื่ออากาศร้อน หรือดูดซับความร้อนจากแสงอาทิตย์เมื่ออากาศเย็น คล้ายกับครีบของปลาฉลาม การแสดงผลและการดึงดูดคู่ครอง แผ่นกระดูกที่โดดเด่นอาจทำหน้าที่เป็นสัญลักษณ์ในการดึงดูดเพศตรงข้าม หรือใช้ในการข่มขู่คู่แข่งและผู้ล่าทำให้ดูตัวใหญ่และน่ากลัวขึ้น การป้องกัน แม้จะไม่แข็งแรงพอที่จะเป็นเกราะป้องกันการกัดเจาะโดยตรง แต่แผ่นกระดูกเหล่านี้อาจช่วยลดแรงกระแทกจากการโจมตี หรือทำให้สเตโกซอรัสดูไม่น่ากินสำหรับนักล่า หนามที่หาง ทาโกไมเซอร์ อาวุธสังหาร หนามแหลมคมสี่อันที่ปลายหางของสเตโกซอรัส หรือที่เรียกว่าทาโกไมเซอร์ เป็นอาวุธที่อันตรายและมีประสิทธิภาพมากที่สุดของมัน ชื่อทาโกไมเซอร์นี้ไม่ได้มาจากศัพท์ทางวิทยาศาสตร์ แต่มาจากมุกตลกในการ์ตูนช่อง The Far Side ของแกรี่ลาสันที่นำเสนอแนวคิดว่าหนามเหล่านี้ถูกใช้เพื่อป้องกันตัว การค้นพบรอยบาดแผลบนกระดูกอัลโลซอรัส ที่เข้ากับหนามของสเตโกซอรัส เป็นหลักฐานยืนยันว่าทาโกไมเซอร์ถูกใช้จริงในการต่อสู้ พฤติกรรมการป้องกันตัว เมื่อถูกคุกคาม สเตโกซอรัสจะหันหลังให้ผู้ล่า และสะบัดหางที่มีหนามแหลมคมเข้าใส่ ด้วยพละกำลัง หนามเหล่านี้สามารถสร้างบาดแผลฉกรรจ์หรือแม้กระทั่งฆ่านักล่าได้ การเคลื่อนที่ที่ช้าแต่แข็งแรงของสเตโกซอรัส ประกอบกับเกราะและอาวุธที่ปลายหางทำให้มันเป็นผู้ถูกล่าที่ยากจะพิชิต อาหารและการใช้ชีวิต สเตโกซอรัสเป็นไดโนเสาร์กินพืช ที่กินพืชพุ่มไม้เตี้ย หรือพืชที่อยู่ใกล้พื้นดิน ด้วยฟันขนาดเล็กที่เหมาะสำหรับบดเคี้ยวพืชพันธุ์ที่อ่อนนุ่ม มันน่าจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในการหากินอย่างช้าๆ ในป่าโปร่งหรือริมน้ำที่อุดมสมบูรณ์ด้วยพืช ไดโนเสาร์กินพืชอื่น ๆ และสัตว์เลื้อยคลานที่ร่วมยุค ระบบนิเวศของยุคจูราสสิกไม่ได้ถูกครอบงำด้วยซอโรพอดและสเตโกซอรัสเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ที่ร่วมแบ่งปันพื้นแผ่นดิน น่านฟ้าและท้องทะเล ซึ่งล้วนมีบทบาทสำคัญในการรักษาสมดุลของโลกยุคดึกดำบรรพ์ ออนิโทพอด ออนิโทพอดยุคแรก นักกินพืชสองขา ในขณะที่ซอโรพอดเป็นยักษ์ใหญ่ที่กินพืชด้วยสี่ขา ออนิโทพอดคือกลุ่มไดโนเสาร์กินพืชที่เดินด้วยสองขาเป็นส่วนใหญ่ พวกมันมีวิวัฒนาการที่โดดเด่นในยุคครีเทเชียส แต่ก็มีบรรพบุรุษและสมาชิกบางส่วนที่ปรากฏตัวในยุคจูราสสิกแล้ว ออนิโทพอดเหล่านี้มักมีขนาดเล็กถึงกลาง และมีโครงสร้างปากที่เหมาะสำหรับการเด็ดกินพืชพันธุ์ที่อยู่ใกล้พื้นดิน แคมโทซอรัส เป็นตัวอย่างที่ดีของออนิโทพอดในยุคจูราสสิก ซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วงปลายยุคจูราสสิกในอเมริกาเหนือและยุโรป มีความยาวประมาณ ห้าถึงเจ็ด เมตร และสามารถเคลื่อนที่ได้ทั้งสองขาและสี่ขาเมื่อหาอาหาร ฟันของแคมโทซอรัส เรียงตัวกันอย่างแน่นหนาและเหมาะสำหรับการบดเคี้ยวพืชเส้นใยสูง แม้จะไม่มีเกราะหรืออาวุธที่โดดเด่นเหมือนสเตโกซอรัส แคมโทซอรัส อาจพึ่งพาความเร็วและคล่องตัวในการหลบหนีจากนักล่า หรืออาจอยู่รวมกันเป็นฝูงเพื่อเพิ่มความปลอดภัย สัตว์เลื้อยคลานบินได้ เพอเทโรซอส เจ้าเวหาแห่งจูราสสิก ท้องฟ้าเหนือโลกยุคจูราสสิกไม่ได้ว่างเปล่า แต่ถูกครอบครองด้วยเทอโรซอส ซึ่งเป็นกลุ่มของสัตว์เลื้อยคลานบินได้ ไม่ใช่ไดโนเสาร์โดยตรง แต่เป็นญาติใกล้ชิดที่มีวิวัฒนาการคู่ขนานกันไป เทอโรซอร์สมีปีกที่สร้างจากพังผืดขนาดใหญ่ที่เชื่อมระหว่างแขนขายาวกับลำตัวทำให้พวกมันสามารถเหินฟ้าได้อย่างสง่างาม แรมฟอริงคัสเป็นเทอโรซอร์ยุคแรกที่โดดเด่นจากยุคจูราสสิก มีจะงอยปากที่ยาวและแหลมคม มีฟันที่ยื่นออกมาด้านหน้า เหมาะสำหรับการจับปลา มันมีหางที่ยาวและมีแผ่นกระดูกคล้ายหางเสือที่ปลายหาง ซึ่งช่วยในการควบคุมทิศทางขณะบิน แรมฟอริงคัสมีชีวิตอยู่ในยุคจูราสสิกตอนปลาย และมักพบฟอสซิลในแหล่งน้ำเค็ม บ่งชี้ว่าพวกมันเป็นนักล่าปลาที่อาศัยอยู่ตามแนวชายฝั่งทะเลพเทโรดักทิลัสเป็นหนึ่งในเทอโรซอร์สกลุ่มแรก ๆ ที่ได้รับการค้นพบ และเป็นที่รู้จัก มีขนาดเล็กกว่าแรมฟอริงคัสเล็กน้อย แต่มีลักษณะที่ก้าวหน้ากว่า เช่น ไม่มีหางที่ยาวและมีจะงอยปากที่ไม่มีฟัน หรือมีฟันน้อย ฟอสซิลของเพเทโรดักทิลัสพบในยุคจูราสสิกตอนปลายเช่นกัน และเป็นตัวแทนของกลุ่มเทอโรซอร์สที่มีวิวัฒนาการไปสู่รูปแบบที่หลากหลายมากขึ้นในยุคถัดไป บทบาทในระบบนิเวศ เทอโรซอร์สมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศทางอากาศ พวกมันกินปลา แมลง และสัตว์มีกระดูกสันหลังขนาดเล็กอื่น ๆ ทำให้เป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อาหารที่เชื่อมโยงระหว่างแหล่งน้ำและผืนดิน พวกมันเป็นผู้ล่าที่ว่องไว และสามารถเดินทางได้ไกล ทำให้มีการกระจายตัวไปทั่วโลก สัตว์เลื้อยคลานทะเล Marine Reptiles ผู้ปกครองใต้ท้องทะเล ในขณะที่ไดโนเสาร์และเทอโรซอร์สครอบครองผืนดินและน่านฟ้า มหาสมุทรในยุคจูราสสิกก็มีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่น่าเกรงขาม นั่นคือ สัตว์เลื้อยคลานทะเล แม้จะไม่ใช่ไดโนเสาร์โดยตรง แต่พวกมันคือสุดยอดนักล่าในทะเลลึกที่ร่วมยุคสมัย อิกไทโอซอร์ส ปลาโลมาแห่งยุคจูราสสิก อิกไทโอซอร์ส ซึ่งแปลว่าปลากิ้งก่า มีรูปร่างคล้ายปลาโลมาหรือปลาทูน่าในปัจจุบัน โดยมีลำตัวเพรียว คลีบที่คล้ายปลา และหางที่แบนแนวตั้ง พวกมันเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่ปรับตัวเข้ากับชีวิตในทะเลได้อย่างสมบูรณ์แบบ และไม่สามารถขึ้นบกได้อีกต่อไป อิกไทโอซอร์ในยุคจูราสสิกมีขนาดที่หลากหลาย ตั้งแต่ไม่กี่เมตรไปจนถึงกว่า สิบ เมตร อาหารหลักของพวกมันคือปลาและเซฟาโลพอด เช่นหมึก พวกมันเป็นนักล่าที่ว่องไวและรวดเร็วในน้ำลึก เพลซิโอซอร์ส คอยาวแห่งท้องทะเล เพลซิโอซอร์ส ซึ่งแปลว่ากิ้งก่าที่เกือบจะเหมือน เป็นสัตว์เลื้อยคลานทะเลที่มีรูปร่างเป็นเอกลักษณ์ ด้วยลำตัวที่กว้างแบน คลีบขนาดใหญ่สี่ข้างที่ใช้ในการพายน้ำ และคอที่ยาวมากในบางชนิด หรือคอสั้นแต่หัวใหญ่ในกลุ่มพลีโอซอร์ส พวกมันดำรงชีวิตด้วยการกินปลาและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังในทะเล โดยใช้คอยาวในการซุ่มโจมตีเหยื่อ หรือใช้ความเร็วในการไล่ล่า บทบาทในระบบนิเวศทางทะเล สัตว์เลื้อยคลานทะเลนี้เป็นผู้ล่าอันดับต้นๆในมหาสมุทรยุคจูราสสิก พวกมันควบคุมประชากรปลา และสัตว์ทะเลอื่นๆ ช่วยรักษาสมดุลของระบบนิเวศทางทะเลให้คงอยู่ได้ แม้ว่าเราจะมุ่งเน้นไปที่ไดโนเสาร์บนบกเป็นหลัก แต่โลกในยุคจูราสสิกนั้น เป็นระบบนิเวศที่เชื่อมโยงกันอย่างซับซ้อน ทั้งบนผืนดิน ในน่านฟ้าและใต้ท้องทะเล ซึ่งทุกชีวิตต่างก็มีบทบาทสำคัญในการรักษาสมดุลนี้
ห่วงโซ่อาหารและการแข่งขัน ในโลกของยุคจูราสสิกที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาและหลากหลาย การอยู่รอดไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดหรือพละกำลังเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงความสามารถในการปรับตัว การแข่งขัน และการมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ในระบบนิเวศ ห่วงโซ่อาหารในยุคนี้